สวัสดีครับทุกทุกท่านทุกทุกคน นะครับวันนี้อยู่กับช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องของปู่หนานซาวบาทใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่แปดนะครับวันนี้ก็มีเหรียญ ห้า ยี่สิบห้าสตางค์นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับสีทองนะครับเนาะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือเหรียญหนึ่งสลึงนะครับมา อ่า นำมารีวิวแล้วก็มาอัปเดตนะครับราคาแล้วก็ผู้นั้นจะได้ประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนาะแล้วก็มีช่องทางติดต่อใน อี พี นี้นะครับเนาะ อี พี ที่แปดนะครับ ครับนะ อี พี นี้นะครับเนาะถ้าหากท่านใดมีเหรียญที่ ผู้นั้นประกาศรับซื้อนะครับ ถ้าหากใครมีนะส่งภาพนะครับหรือวินคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับมาที่ทางไลน์ของปู่หนานนะครับตามไลน์นี้นะครับเนาะ พี ยู นะครับ เอช เอ็น เอ เอ็น เนี่ยครับปู่หนานนะครับ เนาะทางไลน์นะครับช่องทางนี้นะครับช่องทางติดต่อนะครับส่งภาพและเหรียญตามที่ปู่หนานได้ประกาศรับซื้อนะครับเนาะหรือเป็นเหรียญอื่นนะครับว่าจะเอามาสอบถามหรืออัปเดตราคานะครับก็ยินดีที่จะประเมินราคาต่างๆนะครับเนาะ นะครับนี่คือช่องทางของปู่หนานนะครับเนาะช่องทางติดต่อนะครับ ของปู่หนานนะครับอันนี้ทางไลน์นะครับพิมพ์นี้หานะครับเนาะ พิมพ์นี้นะครับ ครับเหรียญนะครับสหสตังค์นะครับนะที่ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญของรัชกาลที่เก้านะครับเนาะอันนี้สภาพใหม่ๆงามๆนะครับ อ่าพอดีปู่หนานบ่มีเหรียญอ่าพศ อ่าหรือเหรียญตัวอย่างอ่าที่แท้จริงที่มาประกาศรับซื้อเขาเอาขอนำปีพศนี้มาประกาศรับซื้อแล้วกันนะครับเนาะเป็นเหรียญสหสตางค์นะครับ อ่าสี อ่าสีทองนะครับเนาะอ่าสีทองนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับมาดูด้านหัวนะครับ ด้านหัวก็จะอ่า อ่าทางด้าน ซ้ายนะครับพระบรมรูปนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนาะ อ่าทางด้านขวาก็จะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับเนาะ อ่าอันนี้ผู้นั้นได้นำเอาเหรียญนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเนาะ อ่าด้านบนจะเขียนประเทศไทยนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับอันนี้เนาะ อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับผู้นั้นจะมาดูนะครับเดี๋ยวพศที่ผู้นั้นจะมารับซื้อนะครับอันนี้เป็นเหรียญใหม่ๆนะครับนี่ก็ยัง อ่าปีห้าสิบนี่ผู้นั้นรับซื้อเหรียญที่ยังผ่านการใจแต่สภาพโอเคครับใหม่ๆแบบนี้นะครับถ้าใครมี อันนี้ก็ตกอยู่ราคาประเมินก็อยู่ที่ อ่า สิบบาทถึงแค่ยี่สิบห้าบาทแค่นั้นนะครับเนาะ ราคาประเมินนะครับเป็นเหรียญปกติอ่าเป็นเหรียญที่ผู้นั้นจะรับซื้อนะครับเนาะผู้นั้นรับซื้อเหรียญนะครับ ผู้นั้นรับซื้อเหรียญนะครับเพื่อท่านดูแค่พศนะครับเนาะจะเป็นพระเศียรตรงพระเศียรเอียงอย่างฮือก็ตามนะครับ อ่าถ้าหากท่านมีแค่พศนะครับก็รับซื้อถ้าหากเป็นพระเศียรตรงพระเศียรกับพระเศียรเอียงอันนั้นก็จะอัพราคาให้อีกต่างหากนะครับก็จะประเมินราคาให้ นะครับถ้าหากเป็นเหรียญแบบปกติแบบนี้นะครับอ่าเหรียญปกติแบบนี้นี่นะครับอ่าพระเศียรจะ อ่ากลับกันนะครับเนาะ อ่าเหรียญแบบนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่า นะครับดูแค่พศนะครับปุณานรับซื้อนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นสี ทองเหลืองนะครับเนาะไม่ใช่ทองแดงนะครับเป็นสีทองเหลืองนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นอ่าวัด อ่ามหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุ มหาวิหารนะครับเนาะด้านนี้ก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับเนาะถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับปีห้าหนึ่งนะครับเนาะ พระเศียรเล็กปีห้าหนึ่งนะครับจำนวนการผลิตนะครับทั้งหมดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย เหรียญนะครับ เหรียญซาวห้าสตางค์นะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจำนวนการผลิตทั้งหมด สองแสน ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย เหรียญนะครับ ท่านใดมีนะครับเนาะยินดีนะครับรับซื้อและประเมินราคานะครับนะทางช่อง ไลน์ปุนานนะครับเนาะตามนี้นะครับเนาะพิมพ์มาที่ H U P U นะครับ H N N นะครับเนาะทาง ส่งภาพหรือเป็นคลิปวิดีโอชัดๆมาประเมินราคากันนะครับเนาะรับซื้อนะครับก็ให้ราคาแพงนะครับเนาะให้ราคา นะครับ อ่า แล้วก็อีกปีหนึ่งนะครับอีกปีหนึ่งนะครับอีกปีหนึ่งก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเช่นกันครับ นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอันนี้ราคาสูงเลยนะครับราคาสูงเลย นะครับปีห้าหนึ่งกับห้าสองนะครับ อ่าห้าหนึ่งห้าสองนะครับ อ่า ท่านใดนะครับเนาะถ้ามีนะครับก็ทักเข้ามานะครับตาม อ่าไลน์ปุณานินเนอร์นะครับเนาะ นะครับปีห้าหนึ่งกับห้าสอง นะครับปีห้าสองนะครับที่ อ่า จำนวนการผลิตนะครับ ที่อัปเดตมานะครับมีจำนวนแค่ สามหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับห้าสิบสอง มีจำนวนการผลิตแค่ สามหมื่น เหรียญนะครับ ต้องเป็นสีทองนี่นะครับเนาะพระเศียรเล็กนะครับ อ่าบอกว่าจะเป็นพระเศียร อ่าตรงพระเศียรเอียงอย่างขอขอให้มีเป็นเหรียญธรรมดาเป็นด้านหัวเป็นพระเศียรเล็กนะครับอ่า แล้วนี่จะพิมพ์คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับเนาะพลิกขึ้นมานะครับเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับแต่เป็นปีห้าหนึ่งกับห้าสองนะครับ อ่ายินดีประเมินราคาให้นะครับและรับซื้อนะครับเนอะ นะครับใครมีก็ส่งภาพมานะครับเนาะ อ่าส่งภาพถ้าเป็นสภาพสวยๆงามๆเหรียญ ก็มีราคาแพงให้ราคาสูงนะครับตอนนี้ปู่หนานประกาศรับซื้อสองเหรียญนี้นะครับ อ่าถ้าท่านใดมีนะครับทักมาทางไลน์ของปู่หนานนะครับเนอะ มาทางไลน์ปู่หนานส่งภาพนะครับส่งภาพแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาหาปู่หนานนะครับคลิปนี้เหมือนน้อยนะครับเนาะพอดีปู่หนานก็บ่ค่อยได้ทำคลิปช่วงก่อนปู่หนาน ด้านสุขภาพนะครับด้านสุขภาพ อากาศมันเย็นนะครับเนาะอามีถามมานะครับบอกตรงนี้คงจะบ่เป็นอย่างว่าปู่หนานอยู่ตั้งใดนะครับปู่หนานอยู่จังหวัดเจียงไฮ้นะครับเนอะ อ่าปู่หนานอยู่จังหวัดเจียงไฮ้นะครับเนอะ บ้านอยู่ใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวดังของเมืองเจียงไฮ้นะครับ <laughs> นะฮะ อ่าเป็นปริศนาแหมแล้วนะครับปู่หนานว่า นะครับเนาะปู่หนานอยู่จังหวัดเจียงไฮ้นะครับ อ่า ทางไลน์ปู่หนานนะครับเนาะ อ่าพิมพ์นี่เข้าไปเลยนะครับอ่าพิมพ์ค้นหาในไลน์นะครับจะขึ้นนะครับเนาะเราก็ทักเข้ามาเลยนะครับเนอะท่านใด ที่ มีนะครับ เหรียญสองห้าสตางค์สีทองนะครับต้องเป็นสีทองแท้ๆนะครับ และระวังนะครับถ้าหากว่าท่านสังเกตดูนะถ้ามีคนมาขายให้สังเกตนะครับเรื่องระวังนะครับเนาะ จะอ่าตรงพศเนี่ยมันจะสำคัญที่สุดนะครับ อ่า หรือท่านที่มีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่กับสี่สิบสองนะครับ อ่าสี่สิบสี่นี่จะดูยากหน่อยเนาะ สี่สิบสี่ สี่สิบสองเนี่ยระวังนะครับเพราะว่าจะมีการลบตรงนี้นะครับปีสี่สี่ลบหัวเลขห้าออก นะครับอันนี้จะมีกระบวนการการดูหันอยู่นะครับเนาะว่าเป็นแบบไหนว่า อ่าเป็นการปลอมแปลงหรือไม่อย่างไม่นะครับเนาะตอนนี้ก็มีเหรียญนะครับ อ่าที่ เป็นเหรียญปลอมแปลงมานะครับเนาะเดี๋ยวปู่หนานพยายามที่จะหาเหรียญตัวอย่างแต่ก็ ยังหาไม่ได้นะครับอ่า ยังหาไม่ได้นะครับแต่ก็ยังมีคนมาเสนอแต่ก็เห็นอยู่แต่พอดี อาจจะเป็น อ่า ที่อันนี้แนวทางของเขาเนาะปู่หนานพยายามทำรอซื้อ นะครับมันจะว่ารอไอ้เด้อพยายามที่จะซื้อไว้ นะครับพยายามแต่จากสังเกตแล้วก็อาจจะมีประสบการณ์มากกว่านะครับพอดีเปิ้นบ่ยอมขายให้ปู่หนาน นะครับเปิ้นบ่ยอมขายปู่หนานเปิ้นจะขายในราคาที่สูงๆเลยแต่ความจริงแล้วปู่หนานดูแล้วนะครับแล้วก็ มีช่องทางและการดูนะครับเนาะบ่ได้ดูเพียงปู่หนานคนเดียวนะครับ เนาะ อ่าว่าเหรียญนะครับ ปลอมแบบไหนเป็นอย่างแบบไหนนะครับ นี่คือเหรียญนะครับสภาพสวยๆงามๆด้านนี้สภาพนะครับ อันนี้ ด้านนี้จะเป็นผิวสภาพจะเป็นแบบนี้เนาะ ปีห้าศูนย์นะครับถ้าใครมีปีห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับถ้าด้านนี้เป็นอย่างนี้ก็รับซื้อนะครับเนาะ แต่ด้านก้อยใสกิ้งเงี้ยก็รับซื้อนะครับ ถ้าใครมีเนาะอ่าครับใครมีปุณานรับซื้อนะครับปุณานรับซื้อ นะครับ อ่าปีห้าหนึ่งนะครับปีนี้ปีห้าหนึ่งและปีห้าสองนะครับปีห้าสอง สองพศนี้นะครับ นะครับติดต่อช่องทางนี้ของทางปู่หนานได้นะครับเนาะ คราวนี้มาดูอีกหนึ่งเหรียญเดี๋ยวปู่หนานให้ดูนะครับมาสังเกตเหรียญนี้นะฮะ ท่านอาจจะดูผิวเผินว่าเป็นเหรียญสีทองปกติ แต่เป็นเหรียญสีทองปกติเนาะครับเนาะ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ สี่สิบห้านะครับ นะครับเป็นเหรียญปกติเนาะเป็นพระเศียรกลับปกตินะครับ นะครับเนาะขอบเฟือง นะฮะ นะครับ นะครับ อ่า เหรียญพวกนี้นะครับจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ อ่าสิบหก มิลลิเมตรนะครับทุกเหรียญนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับ อ่า หนึ่งจุดเก้า กรัม นะครับอันนี้เป็นปีสี่ห้านะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับว่าเหรียญนี้ทำไมผู้อ่านเอาออกมาดูนะครับ เหรียญนี้ได้ผ่านการสอบถามนะครับแต่ผู้อ่านบ่ได้มีคลิปที่ไปทำอันนี้มาเนาะ อ่าขอสงวนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยหา มีโอกาสก็จะทำแบบว่าอ่ามีตรงไหนที่เป็นรับประกันว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญประเภทไหนนะครับให้ท่านดูเนื้อก่อนนะ นะครับเพราะพอเอะเนื้อจะปกตินะฮะ สังเกตดีๆนะครับ แต่ทำไมตรงนี้นะครับ มาเป็นสีดำๆนี่คือเป็นหลุมนะครับถ้าใจกล้องซองนะครับหลุมดำๆนี่เขาจะบ่ค่อยเห็นเลยนะครับ อ่าพวกดำๆเนี่ยมันจะเป็น เป็นเป็นเนื้อของสีทองเนี่ยครับเนาะ นี่นะฮะ อ่านี่ปุ่นให้ดูนะครับ นี่ เป็นเหรียญปกตินะครับ นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ อ่าเหรียญนี้ที่ปุ่นให้ดู เพราะว่านะครับเหรียญนี้นะครับ จากการ ที่อันนี้มาแล้วนะครับเนาะจากอันนี้มาแล้วก็คือเป็นเหรียญที่ รับประกันนะครับว่าเป็นเหรียญที่ ผลิตจาก ทองคำนะครับ นะฮะ แต่แต่ตีเป็นร้อยนี่อาจจะเป็นฝีมือคนนะครับแล้วเพราะว่าผู้นำเอาไป เผลอเอาไปอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะครับแล้วก็ลงไปในถัง เครื่องซักผ้าอีกทีหนึ่งนะครับความจริงเหรียญมันจะมีห้อยบ่เยอะนะครับห้อยด้านนี้กับด้านนี้มีน้อยเดียวนะครับเนาะ อ่าแต่ตรงนี้บ่มีนะครับมีตรงนี้ครับ แต่พอดีผู้นั้นเอาก็ลืมบ่ได้บันทึกภาพไว้นะครับบ่ได้บันทึกภาพตอนที่ อ่ายังบ่ได้เข้าไปในถังแต่เหรียญนี้นะครับไปนี่มาแล้วนะฮะเนาะ แต่มีการยืนยันนะครับมีการยืนยัน ทุกท่านมีเหรียญสังเกตดีๆนะครับระวังการ ที่เขาจะมาหลอกเรานะครับเนาะ เดี๋ยวนะ นะครับ นะครับเนาะอย่าไปลืมนะครับผู้นานรับประกาศรับซื้อนะครับเฉพาะสองพศนะครับเหรียญ สองห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดกับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองเหรียญนะครับเป็นเหรียญสีทอง เหลืองแบบนี้นะครับเหรียญสีทองเหลืองแบบนี้นะครับพระเศียรเล็กนะครับ อ่าบ่ต้องไปพระเศียรกงพระเศียรกลับมาอย่างก็ได้นะครับขอให้มีปีห้าหนึ่งและปีห้าสอง นะครับอ่าผู้นานยินดีรับซื้อแล้วก็ยินดีประเมินราคานะครับส่งมาทางไลน์ได้นะครับเนาะช่องทางติดต่อนะครับเนาะ อ่าขอบคุณจะนักนะครับที่ทุกท่านเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้นานขอบคุณจะนักนะครับแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจเพื่อผู้นานจะได้ อ่าทำคลิป ให้ทุกท่านได้ ชมกันนะครับเนาะเรามาอัปเดตกันในราคานะครับเดี๋ยวนี้คือราคาสูงอยู่นะครับเนาะส่งภาพมา ประเมินราคาก่อนนะครับเนาะแล้วก็ ราคาอยู่ที่ในการตกลงนะครับเนาะ นะครับเฉพาะปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดและปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับสองปีเท่านั้นนะครับ อ่ายิ่งสภาพใหม่ๆยิ่งดีนะครับเนาะ อ่าบ่ต้องไปพระเศียรตรงพระเศียรกลับพระเศียรเอียงละนะครับ นะ อันนี้เป็นปีห้าศูนย์นะครับที่ผู้นาน เอามาให้ดูนะครับเนาะพอดีผมมีตัวจริงนะครับเนาะ นะครับเอาละครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลุงหนานตัวนะครับเพื่อลุงหนานจะได้มาทำคลิปใหม่ๆนะครับเนาะคลิปที่มีแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับถ้าหากท่านใดนะครับเนาะท่านที่เป็นนักสะสมก็ดีเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีนะครับที่มีความรู้ด้านนี้นะครับถ้าหากว่าผู้หนานได้อู้ผิดพลาดไปนะครับก็ ต้องขอประทานอภัยตัวนะครับถ้าหากมีท่านที่มีพอมีความรู้นะครับพอจะชี้แนะ เป็นแนวทางเป็นการศึกษาเพื่อผู้นานก็ยินดีน้อมรับนะครับนะช่วย ชี้แนะ บอกกล่าวผู้นานเพื่อแบ่งปันความรู้ให้ผู้นาน นะครับเนาะเพื่อจะได้นำคลิปและ อย่างต่างๆนะครับถ้าท่านใดถ้าหากว่าสนใจนะครับอยากให้ผู้นานทำคลิปแบบไหนหรือรีวิว เหรียญของท่านหรือท่านจะขายอย่างใดก็ส่งมาให้ผู้นานได้นะครับเนาะส่งภาพส่งอย่างมาอู้กันนะครับผู้นานก็ยินดีที่จะรีวิวประกาศขายให้อย่างให้ตัวนะครับเนาะทั้งเหรียญทั้งพระนะครับแต่ก็ขอข้อมูลตัวเนอะทางพระเท่าผู้นานก็ดูบ่ค่อยเป็น <laughs> นะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราบอกอู้กันนักกันหลายนะครับเนาะขอบคุณจะนักนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้นานตัวเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณจะนักนะครับอย่าไปลืมนะครับปีห้าหนึ่งและปีห้าสองเหรียญสองห้าสตางค์หรือเหรียญหนึ่งสลึงสีทองพระเศียรเล็กนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางติดต่อผู้นานนะครับหน้า พี ยู เอช เอ็น เอ เอ็น นะครับ ในไลน์นะครับพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ นะครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับปะกัน อี พี หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ